ยังไงข้าวซอยโอมากาเสะ
อร่อยมากค่ะ เย้ สวัสดีค่ะกล้วยไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะบีเองนะคะ
พบกับรายการเที่ยว Unseen ไปกับ Isuzu EP 5 แล้วนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับ YouTube ของ Isuzu นะคะ จะพลาดที่เที่ยว Unseen ที่พวกเราจะพาไปอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะทริปของเรานะคะ EP ที่ 5 เราอยู่กันที่เหนือสุดของประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือจังหวัดเชียงรายถามก่อนสักนิดนึงพี่กล้วยไม้เคยมาเที่ยวเชียงรายไหมคะ
จริงๆ ถ้าพูดถึงเชียงรายเคยมาแวบๆ แต่ไม่เคยออกนอกเมืองเลย
ซึ่งวันนี้เราก็มี challenge มาให้ได้เล่นด้วยสำหรับเราสองคนนะคะ
โอ้โห challenge
ทีมงานเชิญเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ challenge ของเรา
ปิ้ง มาแล้ว ปึ๊บอย่าพึ่งเราขออันนี้ละกันปุ๊บให้ดู
มีอันอื่นก็ไม่มีแล้ว
มันคือได้แค่อันนั้นแหละ
มีแค่นี้
ของเราคือ ว้าว ว้าวเลย ของเราคือร้านอาหารหรือคาเฟ่ค่ะ เย้
ส่วนบีก็แปลว่าต้องได้ที่เที่ยว unseen นะคะอย่างที่บอกไปว่าพี่กล้วยไม้อ่ะเคยมาแวบๆที่เชียงรายแล้วใช่ไหม
แวบแวบใช่แวบแวบ
เพราะฉะนั้นต่อให้น้องหน่อยนิดนึง
ได้
พาไปกินอาหารก่อนได้ไหมส่วนบีก็เดี๋ยวหา research เดี๋ยวสู้พี่เขาไม่ได
ได้เลยไป้หาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ งั้นไปกันเลย
ไปค่ะ
พี่สาวคนนี้นะคะ จะพาน้องสาวไปร้านข้าวซอยร้านหนึ่ง เคยกินไหมข้าวซอย
ยังไม่เคยกินแต่ขอบอกก่อนว่าต้องว้าวสู้พี่ที่บีจะพาไปให้ได้นะ
ได้แน่นอนแน่นอน
ชัวร์แน่นะร้านเนี้ย
เพราะว่าร้านนี้เพื่อนแนะนำมาบอกว่าไม่ธรรมดาไปดูรีวิวมาไม่ธรรมดาจริงๆแบบไม่ควรพลาด
คือมันชื่อร้านว่าอะไรคะ
เดี๋ยวเปิด map เลยนี่ map เขาบอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านข้าวซอย100 ปีสุดตาหง
100 ปีเลยเหรอ
ใช่ข้าวซอยอันนี้นะ มีคำว่าโออยู่ด้วย โออะไรลองเดาดู
โอ โอ พัฒนากันเลยแม่มา
เย่เย่
เล่นคนเดียวพอกันรถ
อ่ะสรุปอะไรนะ
โออะไรอะ
โอมากาเสะ
อันนี้คือเราถึงแล้วเหรอ นี่มันร้านหนังสือปะเนี่ย
ใช่ เนี่ยร้านหนังสือเนี่ยแหละเขาบอกว่าข้าวซอยร้านนี้นะ อยู่ในร้านหนังสือที่ไม่มีชื่อค่ะ แต่ว่าร้านนี้นะ คนเชียงรายเรียกว่าเป็นร้านเด่น5เพราะว่าตั้งอยู่ที่แยกเด่น5ค่ะ แล้วก็เป็นร้านที่แบบว่าอยู่100 ปีด้วยเป็นสูตรตาโหงและที่สำคัญเลยคือเป็นโอมากาเสะ
ยังไงข้าวซอยโอมากาเสะ
สงสัยกันแล้วสิคะเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
โอเค เรามาสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านคือพี่นัทนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่าร้านโอมากาเสะเนี่ยที่บอกเป็นโอมากาเสะยังไงคะ เดี๋ยวให้พี่นัทช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะ
โอมากาเสะนี่คือตามใจเชฟเนาะฮะซึ่งอาหารแต่ละวันอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดแต่ตัว
ค่ะ
base ตัวหลักจะเหมือนกันคือข้าวซอยจะเป็นตัวหลักของที่นี่โอเคพร้อมไหมคะ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราพร้อมค่ะ
ร้านนี้เราเสิร์ฟตามรอยยิ้ม
ได้ค่ะ
ยิ้มมากเสิร์ฟมากยิ้มน้อยเสิร์ฟน้อย
หนูยิ้มสุดๆเลยค่ะ
ถ้ายิ้มขนาดนี้ไม่พอเสิร์ฟ
โอ้โห ต้องยิ้มยังไงล่ะทีนี้
ตัวนี้เราจะเรียกว่าชาม่วนใจนะครับชาม่วนใจจะเป็นเบญชานะฮะจะมีหลายสมุนไพรอยู่ในนี้ตัว base มันจะเป็นชาเขียวใบเตยมะลิกุหลาบเก๊กฮวยหอมหมื่นลี้หวานนิดๆคือหวานชะเอมแล้วก็ตะไคร้จะทำให้เย็นและสดชื่นเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นชาเลือดมังกรตัวนี้ต้องทิ้งไว้10
ว้าว
นาทีก่อนนะครับตัวนี้จะทานยกดื่มได้ตอนหลังข้าวซอย
สำหรับพี่นะพี่คิดว่าพี่ชอบอันนี้เพราะว่าอันดับแรกที่กินไปเลยนะคือความหวานไม่มีเพราะไม่มีน้ำตาลเนาะรสชาติก็คือไม่หวานมีกลิ่นหอมด้วยจากสมุนไพรที่เขาว่ามาเมื่อกี้นี้
พี่คะมีหลอดไหมคะหนูดูจากเหยือกเลยค่ะ
เหยือกเล็กไปหรือเปล่าคะต้องใหญ่กว่านี้หรือเปล่าคะ
<laughs>
เปิดตาแล้ว
มาหรือยังได้เลยใช่ไหม
มาแล้ว นี่เปิดตาเลย กระเด
โอ้
น เป็นยังไงล่ะ
อันนี้คือข้าวซอย100 กว่าปีที่แล้วถ้า 100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยข้าวซอยเราจะไม่ใช้เครื่องปรุงในปัจจุบันเลยรสชาติกลิ่นสีมาจากเครื่องเทศทั้งหมดตัวเนื้อกับตัวน้ำซุปเราใช้ฟืนไม้ลิ้นจี่เท่านั้นในการตุ๋นทั้งเนื้อทั้งน้ำจะอยู่ในหม้อตุ๋น48
ค่ะ
ชั่วโมงคือ2 วัน
2 วัน
เราจะชิมก่อนปรุงเราจะได้รู้ว่าข้าวซอย 100 กว่าปีที่แล้วอ่ะรสชาติกลิ่นสีจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวปรุงเสร็จเป็นอีกชามเลยเขาเรียกข้าวซอยเปลี่ยนชีวิต
ชิมน้ำก่อน ค่ะ เปลี่ยนชีวิตเลย
เปลี่ยนชีวิต
ค่ะ
ชิมแล้วเป็นไงคะเคยทานแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลย
เห็นไหม ไม่มันไม่เลี่ยนไม่หวานไม่เผ็ดเลยเราจะเริ่มปรุงด้วยการบีบมะนาวก่อนนะครับ ไอ้ยะ
นี่โอ้โหหนักมาก
ชิมอีกทีเปลี่ยนชีวิตจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวป้อนก่อน เดี๋ยวต้องชิม อร่อยมากค่ะ สุดยอด
ด้วยความที่บีไม่เคยกินอาหารเหนือเลยนะคะก็เลยพยายามจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันคือรสชาติอะไรแต่พอมาลองจริงๆอะอาหารเหนือคือมีเอกลักษณ์มาก
ตัวนี้เราเรียกว่าสลัดเชียงตุงนะครับเป็นสลัดที่คู่กับข้าวซอยตัวน้ำสลัดตัว dressing นี่จะทำจากน้ำผึ้งเลมอนน้ำสับปะรด
โอ้
ตัวนี้เป็นน้ำเงี้ยวเชียงตุงซึ่งจะมีที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
จะประกอบด้วย3เส้นเส้นขนมจีนเส้นข้าวซอยแล้วจบลงเส้นก๋วยเตี๋ยวเราจะทานไล่ไปตามลำดับนะครับเนาะเมนูนี้เป็นเนื้อน่องลายเนาะเราจะเรียกว่าเมนูจิ้นนึ่งน้ำพริกข่าของโบราณเดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วครับ
จะน่องลาย ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นซุปเนื้อนะครับเนาะ
ซุปเนื้อ
ครับทานคู่กัน
ทานคู่กัน
ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปของที่นี่ดีที่สุดของที่นี่คือเป็นจานนี้เนาะ
ค่ะ มา
ลองจากข้าวซอยนะครับ
อยากลองอันไหนคะเดี๋ยวป้อน จะบอกว่ารสชาติแล้วก็ความรู้สึกที่ได้จากร้านนี้ก็คืออบอุ่นเป็นกันเองมากๆเพราะว่าที่เจ้าของร้านคือเหมือนกับใส่ใจในการทำทุกเมนูค่ะ
สำหรับบีนะคะ ชอบอย่างแรกเลยคืออาหารอร่อยเป็นเมนูที่ไม่เคยได้กิน เพราะว่ามันเป็นเมนูโบราณเนาะและอีกอย่างหนึ่งความเป็นโอมากาเสะเหมือนเราได้คุยกับเชฟ มันทำให้อาหารมันยิ่งอร่อยขึ้นอะ
ถ้าวีชอบแบบนี้นะงั้นเราสองคนก็ยกให้เป็น
Isuzu ไกด์ค่ะ
เดี๋ยวแก้ข่าวก่อนไอ้ที่จองเยอะๆจองยากๆเนี่ยไม่ได้คนเยอะมากนะครับเพราะพี่ไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักคืออย่างแรกอย่างที่สองคือพี่จะทำในวันที่พี่มีความสุขเพราะฉะนั้นคนที่จองเข้ามาได้เนี่ยแสดงว่าณวันนั้นหรือณวินาทีนั้นที่เราจองความสุขเราเท่ากันแหมมันมาพบกันครึ่งทางพอดีเจอกันครับเจอกัน
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
อิ่มอร่อยมากข้าวซอยโอมากาเสะของพี่กล้วยไม
อร่อย้ถูกปากแน่นอนเราบอกเลยว่า complete mission ไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วตอนนี้เราพร้อมลุยไหม
พร้อมที่ที่บีจะพาไปนะพี่กล้วยไม้รับรองว่า unseen แน่นอน 100%พี่กล้วยไม้อาจจะเคยได้ยินว่าที่เชียงรายเนี่ยเขามีดีก็คือดอยถูกไหมจริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นอีกรู้ปะ
อะไรอ่ะ ทุ่งนาอย่างเงี้ยหรอร้านนา
มันธรรมดาไป
เฮ้ยมันมีอะไรที่มันพีคกว่านั้นอีกเหรอ
อยากรู้ยัง
อยากรู้อ่ะ
นั่นก็คือ ทะเลสาบคือทะเลสาบเชียงแสนตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลโยนกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนั่นเอง
อยากไปจังเลย
ซึ่งจะสวยเหมือนที่พี่กล้วยไม้คิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องตามไปดูกันค่ะ
ไปกันเล
ไปเล
ย
ย
มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ทะเลสาบสาบอะไร
เชียงแสน
เชียงแสนโอเคเมื่อกี้นะคะเราก็ผ่านวัดกู่เต้ามาด้วยเนาะแล้วก็จะบอกว่าทางเนี่ยเป็นทางลาดยางมาทั้งทางเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าพอมาถึงปุ๊บโห สวยมากๆเลยธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
ทะเลสาบเชียงแสนนะคะมีอีกหนึ่งชื่อเรียกที่เป็นที่รู้จักนั่นก็คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองบงคาย
อ๋ออ่ะ
ซึ่งนู่นเลยศูนย์นะคะศูนย์อนุรักษ์เนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของเราตรงนี้
อ๋อ
มีเรื่องเล่าด้วยนะ
อ่ะ
นั่นก็คือตำนานเรื่องเล่า
อืม
เรื่องเกาะแม่ไม้กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเจ้าเมืองเชียงแสนนะคะได้ทำการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านไปเท่าไหร่เนี่ยทำไมเป็ดห่านที่เลี้ยงไว้มันหายไปหมด
โอ้ หาย ทำไมอ่ะ
เขาก็เลยสืบเรื่องราวนะคะแล้วก็ไปรู้มาว่าปลาไหลเผือกออกมากินเป็ดห่านของเจ้าเมืองทุกวันเลยซึ่งหลังจากนั้นนะคะเจ้าเมืองก็โกรธไม่รู้จะทำยังไงคิดวางแผนสรุปออกมาได้ว่าจะจับปลาไหลเผือกมาทำอาหารแล้วก็เลี้ยงชาวเมืองทุกคนเลยซึ่งพอทำอาหารปุ๊บเกิดอะไรขึ้นกินเตะจมูกลูกชายพระอินทร์จากนั้นนะคะลูกชายพระอินทร์ก็ลงมาที่เมืองแล้วบังเอิญไปเจอกับแม่ไม้คนนึงซึ่งแม่ไม้ก็เข้าไปฟ้องลูกชายพระอินทร์เลยว่าเนี่ยเขาทำปลาไหลเผือกเอาไปทำอาหารกันเนี่ยแต่ไม่แบ่งให้ฉันเลยแม่ไม้คนนี้ก็น้อยใจแต่ลูกชายพระอินทร์บอกกับแม่ไม้ว่าดีแล้วแหละที่เจ้าไม่กิน
อ่ะฮะ ค่ะ อืม อืมอืม อื ม
คืนนี้น่ะ เจ้าอ่ะห้ามออกมาจากบ้านนะ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามแต่ให้อยู่ในบ้านเอาไว้
เออ เออ ห้ามออกจากบ้านนะ
จากนั้นค่ะ คืนนั้นนะคะ แม่ไม้ก็อยู่ในบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงแบบกึกก้อง โอ้โหฟ้าร้องฟ้าผ่ากระทึกโคมสุดๆ
โอ้ เออเออเออ
ก็เลย ปิดประตูล็อกกลอนไม่ยอมออกจากบ้าน
อือฮึ
หลังจากนั้นพี่กล้วยไม้เช้ามาเปิดประตูบ้านออกมา
เอียด
เมืองทั้งเมืองคือหายไปจมอยู่ในน้ำ
เป็นเมืองบาดาล
ใช่กลายเป็นเวิ้งน้ำหมดเลยรอบๆบ้านของแม่ไม้คนนี้เนี่ยนี่ก็เลยเป็นที่มานะคะ
อืม
ของตำนานเรื่องเล่าเกาะแม่ไม้ที่ทะเลสาบเชียงแสนนั่นเอง
อ๋อ ไม่ แบบนี้เข้าใจแล้วค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
นะเอาจริงๆสงสารแม่ไม้มากแต่ว่ารู้สึกว่าเกาะเนี่ยคือเกาะสวรรค์นะสำหรับการฮีลใจเลยนะเพราะว่าสดชื่นร่มเย็นเขียวขจีมากๆค่ะแล้วก็ถ้าพาเพื่อนมานะมีความสุขสุดๆยิ่งถ้าพาครอบครัวมานะยิ่งแบบชิคสุดๆฟินสุดๆเลยค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้มาถึงที่นี่แล้ว รบกวนพี่กล้วยไม้ถ่ายรูปให้น้องหน่อยละกัน
ได้เลยค่ะงั้นขอไปถ่ายรูปก่อนนะ
งั้นขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
สำเร็จกันแล้วนะคะกับ mission ของเรานะเมื่อสักครู่นี้ไปกินอะไรนะข้าวซอยโออะไรนะโออะไร
โอ้
โอ
น้องเลย
เฮ้ยพอละ
เดี๋ยวสงสัยไหมทำไมต้องยืนท่านี้
ทำไมนะ
ทีมงานบอกว่าไม่ต้องยืนเป๊ะก็ได้
ใช่ให้ยืนอย่างนี้เนาะ
ธรรมดาไม่ได้
เอ อ
สำหรับทริปเที่ยวเชียงรายของเราเนี่ยความ unseen ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมติดตามกันด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่าลืม subscribe ให้กับ YouTube ของ Isuzu นะคะตรงลิงก์ขวาโลโก้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะแล้วพวกเราเนี่ยจะพาไปที่เที่ยว unseen อีกมากมายเลยแต่ว่าตอนนี้เราขอตัวกันไปก่อนนะบ๊ายบาย จะบอกว่า
ว้าย
อุ้ย
ดับเพลิงดับเพลิง
น้องน่ารักมากเลยค่ะดูดิ